กฎของเลข เจ็ดสิบสอง ใช้ในการตอบคำถามที่ว่าเราจะต้องใช้เวลาเท่าใดจึงจะเห็นเงินเป็นสองเท่า โดยใช้สมการ t เท่ากับ เจ็ดสิบสอง หารด้วย r โดยที่ t เป็นเวลาในหน่วยปี r เป็นอัตราดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ตัวอย่างเช่น ถ้าอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากกฎของเลข เจ็ดสิบสอง จะได้เท่ากับ หก ซึ่งหมายความว่าเราต้องใช้เวลา หก ปีที่จะเห็นเงินเป็นสองเท่าภายใต้อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ที่มาของกฎเลข เจ็ดสิบสอง มาจากสมการดอกเบี้ยทบต้น โดยมูลค่าเงินในอนาคตเท่ากับมูลค่าเงินในปัจจุบันคูณกับผลบวก หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ยหารด้วย หนึ่งร้อย ทั้งหมดยกกำลังด้วยเวลา แทนค่ามูลค่าเงินในปัจจุบันเท่ากับ หนึ่ง และแทนค่ามูลค่าเงินในอนาคตเท่ากับ สอง จากนั้นเทคล็อกทั้งสองข้างของสมการ และให้ t ลงมาดังรูปสมการ จากนั้นจัดรูปให้อยู่ในค่าของเวลา พิจารณาล็อก หนึ่ง บวก r หารด้วย หนึ่งร้อย นำมาเปรียบเทียบกับล็อก หนึ่ง บวก x ซึ่งมีค่าเท่ากับ x ลบ x กำลังสองหารด้วย สอง แฟกตอเรียล บวก x กำลังสามหารด้วย สาม แฟกตอเรียล และลบ และสลับกันต่อไปเรื่อยๆดังสมการ ถ้า x มีค่าน้อยมากๆ โดยให้ x เท่ากับ r หารด้วย หนึ่งร้อย ถ้าอัตราดอกเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี x จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม x กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ทำให้ค่า x ที่ยกกำลังมากกว่า สอง มีค่าน้อยมากๆ จนสามารถละทิ้งได้ เหลือไว้เพียงแค่เทอมแรก จึงทำให้ล็อก หนึ่ง บวก r ส่วนร้อย จึงประมาณได้เป็น r ส่วนร้อย ซึ่งได้รูปสมการโดยรวมเป็น t เท่ากับล็อกสองส่วน r หารด้วย หนึ่งร้อย โดยล็อกสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม จึงได้ค่า t เท่ากับ หกสิบเก้าจุดสาม หาร r แต่เนื่องจาก หกสิบเก้าจุดสาม นั้น หาตัวเลขที่นำมาหารนั้นได้ยาก จึงเลือกใช้ เจ็ดสิบสอง แทน จึงกลายมาเป็นสมการของเลข เจ็ดสิบสอง ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อใช้กฎเลข เจ็ดสิบสอง ในการคำนวณได้ค่าออกมาเป็น สองร้อยแปดสิบแปด หมายความว่าเราจะต้องใช้เวลา สองร้อยแปดสิบแปด ปี ที่จะเห็นเงินเพิ่มเป็นสองเท่า เมื่อเปรียบเทียบกับสมการดอกเบี้ยทบต้น สามารถคำนวณได้ค่าออกมาเป็น สองร้อย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ห้า ปี เมื่อเปรียบเทียบทั้งสองวิธีแล้ว เราจะพบว่ามีความคลาดเคลื่อนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกฎเลข เจ็ดสิบสอง ช่วยลดความยุ่งยากในการคำนวณเลขยกกำลังออกไป ให้อยู่ในรูปการหารเลข เจ็ดสิบสอง แทนเพื่อง่ายในการคำนวณ ถ้าอยากคำนวณตัวเลขให้มากกว่า สอง เท่า ถ้าอัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใช้สมการกฎของเลข เจ็ดสิบสอง ได้ค่าเท่ากับ สี่ แสดงว่าเราต้องใช้เวลา สี่ ปี ที่จะเห็นเงินเป็น สอง เท่า ถ้าเงินเริ่มต้น หนึ่ง ล้านบาท เมื่อเวลาผ่านไป สี่ ปี เงินจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง ล้านบาท เมื่อเวลาผ่านไป แปด ปี เงินจะกลายเป็น สี่ ล้านบาท เมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง ปี เงินจะกลายเป็น แปด ล้านบาท และเมื่อเวลาผ่านไป สิบหก ปี เงินจะกลายเป็น สิบหก ล้านบาท ด้วยวิธีการนี้เราสามารถคาดคะเนแนวโน้มเมื่อเวลาผ่านไปนานๆได้เช่นกัน ถ้าคำนวณจากสมการดอกเบี้ยทบต้น โดยเริ่มต้นที่เงิน หนึ่ง ล้านบาท ถ้าอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใน สิบ ปี จะมีเงินเป็น สาม เท่า ถ้าอัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใน สิบ ปี ก็จะมีเงินเป็น สี่ เท่า ถ้าอัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใน สิบ ปี ก็จะมีเงินเป็น ห้า เท่า ถ้าอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใน สิบ ปี มีเงินเป็น หก เท่า ในช่วง สาม ปีแรกจะไม่มีผลแตกต่างกันมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปมากๆ ความแตกต่างจะเริ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเอง จากสมการดอกเบี้ยทบต้นมี สาม ปัจจัยสำคัญที่สรุปง่ายๆ เรียกว่าแก้ว สาม ประการของการลงทุน แก้วดวงที่หนึ่ง เงินต้นต้องมาก ซึ่งคือตัวแปรมูลค่าเงินในปัจจุบัน แก้วดวงที่สอง ความรู้ในการลงทุนหรืออัตราดอกเบี้ย แก้วดวงที่สาม คือระยะเวลาที่ยาวมากพอ ในแวดวงการลงทุนเรามักจะอ้างอิงบุคคลอยู่บุคคลหนึ่ง ที่สามารถใช้ประสิทธิภาพของแก้วสามประการได้อย่างสูงสุด คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ในแก้วดวงที่หนึ่ง เงินต้น วอร์เรน บัฟเฟตต์ มักจะใส่เงินเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ ในตลอดช่วงที่เขาทำการลงทุน แก้วดวงที่สอง วอร์เรน บัฟเฟตต์ มักจะสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยจากการลงทุนได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แก้วดวงที่สาม ด้วยผลตอบแทนจากการลงทุน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเป็นระยะเวลา สามสิบห้า ปีในการลงทุนของเขา จากสามปัจจัยทั้งหมดส่งผลให้วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเป็นผู้ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกอย่างเสมอมา โดยที่เขาไม่เคยสร้างธุรกิจขึ้นมาเอง แต่เลือกวิธีการในการลงทุนกับบริษัทหลายๆบริษัทหรือ เทคโอเวอร์ บริษัทนั้นเพื่อทำกำไร มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ดอกเบี้ยทบต้นเป็นสิ่งอัศจรรย์อันดับแปดของโลก ใครที่เข้าใจมันก็ได้รับมัน ใครที่ไม่ทำก็ต้องจ่ายเพื่อมัน การโฆษณาการลงทุนมักจะบอกคำกล่าวนี้ว่าเป็นคำกล่าวของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แต่ในความเป็นจริงแล้วยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าไอน์สไตน์เป็นผู้กล่าวหรือไม่ หรือกล่าวในสถานที่ใดเวลาไหน แต่ยังมีอีกหนึ่งคำคมที่เกี่ยวกับการเงินที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ สิ่งที่ยากที่สุดในโลกที่จะเข้าใจคือภาษีเงินได้ ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ สวัสดีครับ